ประโยชน์ของการเทรด Forex การเทรด Forex มีพัฒนาการมาตลอดหลายปีที่ผ่านมา และในวันนี้ได้มอบโอกาสใหม่ๆ ในการสร้างรายได้ให้สำหรับผู้ที่มีประสบการณ์น้อย หรือไม่มีเลย ด้วยเทคโนโลยีทางโทรศัพท์มือถือ และเว็บไซต์ทำให้ง่ายต่อการเริ่มการซื้อขายได้ ในทันทีเทรดเดอร์สามารถซื้อและขายสินทรัพย์ต่างๆ ได้ทันใจรวมทั้งสามารถสำรวจตราสารหลากหลายประเภทในตลาดต่างๆ ได้อีกด้วย ในบทความนี้เราจะเน้นถึงเหตุผลหลักบางประการว่าทำไมจึงควรเริ่มต้นการซื้อขาย ดังนั้นโปรดติดตาม ทำไมต้องเทรด Forex หากคุณวางแผนที่จะเริ่มซื้อขายคุณอาจจะทราบประโยชน์หลักของตลาด FX อยู่แล้ว แต่ในทางตรงข้าม หากเทรดเดอร์ท่านอื่น ยังสงสัยว่าควรเข้าร่วมกิจกรรมนี้หรือไม่ให้ตรวจสอบข้อมูลดังต่อไปนี้ เหมาะสำหรับมือสมัครเล่นมีผู้เริ่มต้นการเทรดมีจำนวนมากขึ้น เรื่อยๆ ที่ถือว่าการเทรด Forex เป็นแหล่งรายได้หลักของพวกเขาในขั้นต้นตลาดการเงินเป็นเรื่องยากที่จะเข้าใจสำหรับมือใหม่ รวมถึงการวิเคราะห์ทางเทคนิค หรือแผนภูมิ Forex เป็นต้น ในวันนี้พวกเขาสามารถใช้การคัดลอกการซื้อขาย Copy Trade และโซลูชันขั้นสูงอื่น ๆ เพื่อให้พวกเขาสามารถซื้อและขายสินทรัพย์ได้แม้ไม่มีประสบการณ์ถึงแม้ว่าการศึกษาเกี่ยวกับ Forex จะยังมีความสำคัญอยู่ก็ตาม เนื่องจากพื้นฐานทางการเงินที่มั่นคงคือกุญแจสู่ความสำเร็จ อิสระการลงทุนพร้อมให้คุณเทรดได้ตลอดเวลาไม่เหมือนกับการซื้อขายสินค้าโภคภัณฑ์และตลาดอื่นๆ Forex ให้คุณซื้อและขายสกุลเงินได้ตลอด 24 ชั่วโมงทุกวัน นอกจากนี้ระหว่างสุดสัปดาห์ที่ตลาดหลักปิดเทรดเดอร์ยังสามารถซื้อขายคู่เงินอื่น ๆ ได้อีกด้วย สภาพคล่องสูง ตลาด FX มาพร้อมกับสภาพคล่องสูงสุด นั่นหมายถึงโอกาสในการซื้อขายที่ได้กำไรสูงตามไปด้วย สินทรัพย์ที่หลากหลายในแง่หนึ่ง Forex นั้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับการซื้อขายสกุลเงินอย่างไรก็ตามนักลงทุนสามารถเลือกได้ไม่เพียงแค่คู่สกุลเงินหลักอย่าง USD EUR หรือ GBP USD เท่านั้นแต่ยังสามารถเลือกคู่สกุลเงินรองและสกุลเงินแปลกใหม่ได้อีกด้วยทุกอย่างขึ้นอยู่กับความชอบและกลยุทธ์ที่เลือกเทรดเดอร์เลือกใช้ นอกจากนี้ตลาดยังมีการควบคุมอย่างดี ซึ่งป้องกันผู้เข้าร่วมจากความเสี่ยงของความล้มเหลวที่คาดไม่ถึงเทรดเดอร์ในตอนนี้มีเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด ในการดำเนินการคำสั่งซื้อออนไลน์ได้ในทันทีสิ่งที่คุณต้องทำคือเลือกโบรกเกอร์ที่เชื่อถือได้ อิสระทางการลงทุนทั้งระยะยาวและระยะสั้น การเริ่มต้นกับ Forex นั้นค่อนข้างง่ายคุณอาจจะหากลยุทธ์โดยขึ้นอยู่กับว่าคุณต้องการอิสระทางการลงทุนทั้งแบบระยะยาวหรือระยะสั้น การลงทุนระยะสั้นหมายถึงการขายสินทรัพย์สมมติว่าคุณถือสินทรัพย์ที่มีราคาเพิ่มขึ้น เมื่อเทียบกับสกุลเงินอื่นไอเดียที่ดีคือรอจนกว่าราคาจะถึงจุดสูงสุด และขายเพื่อทำกำไรสูงสุด ในทางตรงข้ามการลงทุนระยะยาวนั้นเกี่ยวข้องกับการซื้อสินทรัพย์ตัวอย่างเช่น คุณคาดการณ์ว่าราคาของสกุลเงินอ้างอิงอาจจะพุ่งสูงขึ้น ไอเดียที่น่าสนใจคือการซื้อในราคาต่ำสุด และรอจนกว่าจะอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นเพื่อขาย สั้น พร้อมกำไร เวลาทำการของตลาด Forex ตามที่ระบุไว้ก่อนหน้านี้ตลาด FX ให้โอกาสในการซื้อขายได้ตลอด 24 ชั่วโมงนักลงทุนสามารถซื้อ และขายสกุลเงินได้ตลอด2เศษ4ส่วน7 5 วันต่อสัปดาห์อย่างไรก็ตามไม่ใช่ทุกตลาดที่เปิดตลอดเวลาหากต้องการซื้อ และขายสกุลเงินแบบไม่มีวันหยุดคุณต้องสลับไปมาระหว่างการแลกเปลี่ยนสกุลเงินหลักทั่วโลกกำหนดการมีดังนี้ ตลาดแลกเปลี่ยน Forex Exchange และตารางการซื้อขายนิวยอร์กตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา UTC ลอนดอน ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา UTC ซิดนีย์ตั้งแต่เวลา 21 นาฬิกาถึง 6 นาฬิกา UTC โตเกียว ตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา UTC Forex ซื้อขายในวันหยุดสุดสัปดาห์หรือไม่ ไม่มีการเทรดในวันหยุดตลาดหุ้นทั่วโลกที่สำคัญทั้งหมด ปิดทำการในวันหยุดสุดสัปดาห์และวันหยุดนักขัตฤกษ์คุณจำเป็นต้องทำตามกำหนดการอย่างเป็นทางการอย่างไรก็ตามเทรดเดอร์สามารถได้รับประโยชน์จากช่วงที่เรียกว่า session ก่อนตลาดเปิดและหลังตลาดปิด Pre and Post Market Sessions การซื้อขายก่อนตลาดเปิด โดยปกติจะเกิดขึ้นก่อนที่ช่วงการซื้อขายหลักจะเปิดขึ้น ช่วยให้นักลงทุนเตรียมพร้อมสำหรับวันซื้อขายใหม่ โดยมองหาแนวโน้มปัจจุบัน และคาดการณ์การเคลื่อนไหวของราคาที่อาจเกิดขึ้นประโยชน์หลักของการซื้อขายก่อนตลาดเปิดคือสามารถตอบสนองต่อข่าวด่วนได้อย่างรวดเร็ว การซื้อขายหลังตลาดปิด การเทรดนี้จะเกิดขึ้นเมื่อช่วงการซื้อขายหลักปิดโดยทั่วไป การซื้อขายหลังตลาดปิดจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการวิเคราะห์สภาพการในอดีต นอกจากนี้นักลงทุนยังสามารถได้รับประโยชน์จากชั่วโมงที่ขยายออกไปของคู่สกุลเงินหลักเกือบทั้งหมด ความผันผวนของ Forex ตลาด Forex มีความผันผวนอย่างมาก ทำให้เป็นตัวเลือกที่ดีในการเริ่มการซื้อขายราคาสินทรัพย์เคลื่อนไหวตลอดเวลา โดยได้รับผลกระทบจากปัจจัยสำคัญหลายประการที่ต้องพิจารณาดังนี้ สถานการณ์ทางเศรษฐกิจของประเทศตัวอย่างเช่น ถ้าหากคุณทำการเทรดค่าเงิน GBP คุณอาจจำเป็นต้องทราบว่าเศรษฐกิจของสหราชอาณาจักรเป็นอย่างไรเพื่อคาดการณ์แนวโน้มราคาที่อาจเกิดขึ้น เศรษฐกิจโลกสถานการณ์เศรษฐกิจทั่วโลกยังช่วยให้คุณอ่านสถานการณ์และคาดการณ์การเคลื่อนไหวของราคาครั้งต่อไปได้ ข่าวและกิจกรรมข่าวด่วน เหตุการณ์ทางการเมือง ภัยธรรมชาติ และปัจจัยอื่น ๆ สามารถขับเคลื่อนตลาดได้อย่างมาก ตรวจสอบให้แน่ใจว่าคุณติดตามการเคลื่อนไหวล่าสุด รายงานอย่างเป็นทางการ ดัชนีและอื่น ๆ สภาวะตลาดความสามารถในการระบุสภาวะตลาดที่แรงเทซื้อมากเกินไป แนวโน้มขาขึ้น หรือแรงเทขายที่มากเกินไป แนวโน้มขาลง จะสามารถช่วยให้คุณอ่านสถานการณ์ได้ดียิ่งขึ้น ทั้งนี้คุณจะต้องมี indicator ทางเทคนิค และแผนภูมิการซื้อขาย Forex ประกอบด้วย จริง ๆ แล้วปัจจัยต่างๆ มากมาย สามารถเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนไหวของตลาด FX ได้โปรดทราบว่าความผันผวนสูงไม่ได้หมายถึงผลกำไรที่สูงเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความเสี่ยงที่สูงขึ้นด้วย เลเวอเรจสามารถทำให้เงินของคุณไปได้ไกลขึ้น เทรดเดอร์สามารถซื้อและขายสกุลเงินได้หลากหลายวิธีการเทรด ด้วยเลเวอเรจเป็นโอกาสในการลงทุนทั้งแบบระยะยาว และระยะสั้นด้วยมูลค่าสินทรัพย์ที่สูงขึ้น ซึ่งคุณสามารถซื้อได้ CFDs เป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้กองทุนของคุณไปได้ไกลขึ้น คอนเซปต์นี้ค่อนข้างง่าย สมมติว่าคุณต้องการซื้อสกุลเงินจำนวนหนึ่งแต่ไม่มีเงินเพียงพอด้วย CFDs คุณจะสามารถซื้อในปริมาณที่ต้องการได้ในขณะที่จ่ายเพียงส่วนเล็กๆของราคาทั้งหมด ไม่ว่าคุณจะประสบความสำเร็จหรือล้มเหลวในการลงทุนผลกำไรและขาดทุน จะส่งผลต่อเงินของคุณทั้งหมด เมื่อปิดออเดอร์ ซึ่งในทางด้านหนึ่งหมายถึงโอกาสในการทำกำไรที่มากขึ้นในทางกลับกันมันเกี่ยวข้องกับความเสี่ยง โดยเฉพาะ ดังนั้นกลยุทธ์การจัดการเงินและความเสี่ยงที่เหมาะสม จึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง ป้องกันความเสี่ยงด้วย Forex แนวคิดของการป้องกันความเสี่ยง เป็นการนำตำแหน่งทางกลยุทธ์ต่างๆ มาใช้ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าสามารถป้องกันความเสี่ยง จากการเคลื่อนไหวของตลาดที่ไม่คาดคิดได้อย่างน้อยที่สุด การป้องกันความเสี่ยงจะช่วยให้คุณลดความสูญเสียที่อาจเกิดขึ้นได้หากมีสิ่งผิดพลาดเกิดขึ้น พูดง่ายๆ ก็คือคุณสามารถควบคุมการขาดทุนได้ ในการป้องกันความเสี่ยง Forex เราสามารถ ซื้อขายสกุลเงินที่สัมพันธ์กันในเชิงบวก เช่น USD และตำแหน่ง Mirror ในทั้งสองทิศทาง ใช้การป้องกันความเสี่ยงในตลาดอื่นๆ เช่นสินค้าโภคภัณฑ์เมื่อซื้อขาย USD CAD ที่มีความสัมพันธ์ผกผันกับน้ำมันดิบ